วันนี้เรามาอยู่กันในบทเรียนที่ 3 จากหนังสือ The Way of Superior Man ครับคัมภีร์สู่ลูกผู้ชายที่แท้จริง Live as if your father were dead. จงใช้ชีวิตราวกับว่าคุณพ่อของคุณได้เสียชีวิตไปแล้ว A man must love his father and yet be free of his father's expectation and criticisms in order to be a free man. ในฐานะลูกผู้ชายของคุณ คุณจะต้องรักพ่อของคุณ แต่ก็ต้องทำตัวให้ไม่สนใจความคาดหวัง ผมจะมาตีความให้ทุกคนเข้าใจความหมายของประโยคนี้กันครับ ในยุคสมัยก่อนนะ ในยุคสมัยที่แบบว่าเราไม่มีโทรศัพท์มือถือ role model ของเราเนี่ยครับที่จะเป็นลูกผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่นะครับสำหรับเด็กผู้ชายอย่างเรา มันก็จะเป็นคุณพ่อของเรานั่นเอง เพราะว่าเขาเป็นแบบอย่างของความแข็งแกร่ง ความเป็นผู้นำในครอบครัวใช่ไหมครับ เด็กผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะยึดถือคุณพ่อของเขาเนี่ยเป็นไอดอล ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับยุคใบนี้เนาะ ซึ่งมันมีโทรศัพท์ไง มันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหาไอดอลคนใหม่ๆเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น เราเปิด Instagram เราเปิด TikTok เราเปิด Facebook อะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะเห็นคนที่แบบดูดี คนที่แบบโอ้ผู้ชายคนนี้มันน่าที่จะเป็นไอดอลของเราอะไรประมาณนี้ แต่ในยุคสมัยนั้นครับ มันไม่มีโทรศัพท์ไง โอกาสที่แบบว่าจะหาดาราสักคนที่จะมาเป็นไอดอลเนี่ยมันก็ยากอะในยุคสมัยที่แบบว่าไม่ได้มีฮอลลีวูดไม่ได้มีอะไรอะมีแค่ผืนป่าแล้วก็คุณก็ต้องไปล่าอาหารจากสัตว์อะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ role model ก็จะเป็นคุณพ่อใช่ไหมล่ะครับ คนที่แบบจะออกไปข้างนอกแล้วก็ไปล่าอาหาร แล้วก็เอากลับมาให้เรากิน เราก็จะมองคุณพ่อเราว่าเฮ้ยคุณพ่อแม่งเท่ว่ะทำไมคุณพ่อถึงทำได้เนาะแต่ว่าโดยลักษณะนิสัยของคุณพ่อเนี่ยพวกท่านก็อาจจะเป็นคนที่ดุบ้างครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในกรอบของเขาเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อเราโตมานะครับ เราก็จะมีความกลัวที่จะออกนอกกรอบจากที่พวกท่านได้ตั้งเอาไว้ และแน่นอนครับว่าผู้ชายอย่างเราก็รำคาญนะครับ ค่อนข้างที่เป็นคนรำคาญคำบ่นไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณพ่อหรือว่าคุณแม่เนี่ย เราก็ไม่ชอบครับ เราไม่อยากให้ท่านบ่นแต่ว่าในฐานะลูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เราต้องได้ใช้ชีวิตที่เป็นอิสระภาพครับ เราโตแล้วครับ เรามีความคิดของตัวเอง เรามีความฝันของตัวเอง มีเป้าหมายชีวิตเป็นของตัวเอง มันถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะทำในสิ่งที่เราต้องการ ผมมีคำถามที่น่าสนใจที่อยากที่จะถามทุกคนดูนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าวันเนี้ยคุณพ่อของคุณได้เสียไป อย่าโกหกตัวเองนะครับ ลองคิดดูนะครับว่ามันมีความรู้สึกอะไรเล็กๆในหัวใจเราหรือเปล่าที่รู้สึกว่าเราโล่งใจ เราโล่งใจเพราะว่าเฮ้ยมันมีบางสิ่งที่ตอนที่คุณพ่อเราเนี่ยยังอยู่ใช่ไหมครับ เราไม่มีโอกาสได้ทำเพราะว่าบางทีเขาอาจจะห้ามให้เราทำอาจจะมีความรู้สึกเล็กๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยในที่สุดมันก็ถึงเวลาที่เราจะทำสิ่งนี้ได้แล้ว ลองจริงใจกับตัวเองและถามคำถามนี้กับตัวเองดูนะครับสำหรับผมแล้วมันก็มีครับ ผมรักคุณพ่อผมมาก ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นคนที่บ่นแล้วก็บางครั้งก็น่ารำคาญ แต่ว่าผมรักท่านมากๆ แต่บางทีพอนึกถึงวันที่ท่านจะเสียไปเนี่ย ผมก็คงเสียใจมากๆใช่ไหมครับ แต่มันจะมีบางความรู้สึกเล็กๆน้อยๆครับที่ สิ่งนี้ที่เราไม่ได้ทำ เรามีโอกาสได้ทำละถ้าท่านเสียไป แน่นอนว่า ผมรู้สึกเสียใจมากๆเลยล่ะที่จะเสียคุณพ่อหรือว่าบุปการีที่เลี้ยงดูผมมาจนเป็นคนทุกวันนี้นะครับเป็นลูกผู้ชายที่แข็งแกร่งขึ้นในทุกๆวันนี้ แต่มันจะมีความรู้สึกหนึ่งครับที่เฮ้ยโอเคท่านเสียไปเราสามารถที่จะมีอิสรภาพตรงนี้ ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะมี ลองคิดดูนะครับว่าคุณจะใช้ชีวิตที่มันแตกต่างจากเดิมยังไงถ้าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตตามที่ คุณพ่อของคุณสั่ง ลองถามคำถามนี้กับตัวเองดูนะครับ และหลังจากที่จบคลิปนี้นะครับผมอยากให้คุณทำในสิ่งที่คุณอยากที่จะทำแต่ว่าคุณกลัวคุณพ่อของคุณนะบางครั้งเขาห้ามให้คุณไม่ทำสิ่งนี้ ลองดูครับลองออกกรอบจากตรงนั้นดูเพราะว่า นี่คือวิถีของลูกผู้ชายที่หนังสือเล่มนี้ได้กล่าวไว้ครับคุณต้องเป็นฟรีแมนคุณต้องเป็นผู้ชายที่อิสระคุณต้องมี ความคิดที่เป็นอิสระครับบางครั้งแน่นอนว่าเราอาจจะอยู่ในกรอบของคุณพ่อคุณแม่เราบ้าง แต่ว่าสุดท้ายเรามีความคิดเป็นของตัวเองในฐานะลูกผู้ชายครับเราต้องมีความอิสระยกตัวอย่างในเคสของผมนะครับมันอาจจะเป็นการที่ลองขับรถในถนนใหญ่คือผมก็ขับมาหลายปีแล้วนะครับผมแต่ว่าในช่วงแรกๆที่แบบว่า ผมเริ่มหัดขับรถใหม่ๆเนี่ยคุณพ่อผมก็ไม่อยากที่จะให้ผมเนี่ยออกนอกถนนใหญ่ครับเพราะว่ามันก็อันตรายใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีแกอาจจะคิดว่าผมอะขับไม่แข็งแต่ว่าในความเป็นจริงคือผมสามารถขับได้แล้วก็ขับแข็งครับ ผมเลยหาโอกาสในวันที่ท่านเผลอครับผมก็ขี่ออกไปข้างนอกไม่บอกนะครับ ออกไปข้างนอกแล้วก็กลับมาไม่ได้บอกท่านครับ แล้วก็ท่านก็จับไม่ได้แต่ว่ามันคือการที่เราตัดสินใจที่เราจะออกนอกกรอบของท่านครับ คือคุณพ่อเนี่ยพวกเขาก็มีเหตุผลของเขานะครับเพราะว่าอย่างคุณพ่อของผมเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับก็คือคุณพ่อเนี่ยเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าพ่อแม่ผมเนี่ยเลิกกันใช่ไหมครับ มันก็เลยทำให้ ผมใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อซะมากกว่าแกเลย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงผมมากๆเลยไม่อยากที่จะให้ผมไปเจออันตรายข้างนอกนั้นนะครับแต่ว่าผมก็แน่นอนครับว่าเป็นเด็กที่ดื้อนะครับชอบที่จะออกนอกกรอบเสมอ แกห้ามสิ่งไหนผมจะทำสิ่งนั้น บางครั้งผมก็รู้สึกว่าผมเป็นโรคจิตแต่สุดท้ายแล้วครับผมมาอ่านหนังสือเล่มนี้ สุดท้ายมันคือสัญชาตญาณของการเป็นลูกผู้ชายครับเมื่อเราโตขึ้นเราอยากที่จะมีอิสรภาพมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม หรือว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบขี่บิ๊กไบค์ใช่ไหมครับแล้วก็ทางบ้านเนี่ยห้าม ลองออกนอกกรอบดูครับลองขี่บิ๊กไบค์ไปบนถนนที่คุณอยากที่จะขี่แต่คำเตือนนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยขับเป็นก่อนนะครับขอให้ขับเป็นจริงๆ ถึงคิดจะออกนอกกรอบนะไม่ใช่คุณขับไม่เป็นแบบผมนะครับวันนั้นจำได้เลย ตอนนั้นเนี่ยผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปรับพิซซ่า เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากออกนอกกรอบด้วยความที่เราเป็นเด็กดื้อแต่ว่าผมขี่ไม่เป็น คือผมไม่มองกระจกหลังเลยอะวันนั้นจำได้ว่าผมเบี่ยงไปที่เลนขวาครับ รถแม่งเกือบชนผม นะรถขี่มาจากข้างหลังนะ บีบแตรไล่ผมเลยปีนเกือบชนผมนะครับถ้าตอนนั้นเนี่ยผมเลี้ยวไปเลนขวาละ ถ้าผมแบบตกใจแล้วผมเลี้ยวไปเลนซ้ายอ่ะผมโดนชนแน่นอนเพราะว่าเขาเบี่ยงมาทางซ้ายละ คือมันเหมือนกับเขาเนี่ย ขี่เลนขวาด้วยความเร็วอยู่แล้วผมก็เลยแบบตัดไปทางขวาด้วยความรวดเร็วใช่ไหมครับ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องเบี่ยงซ้ายกระทันหันแต่ว่าเขาบีบแตรครับและไอ้การบีบแตรนั้นนะบางที ถ้าผมคิดว่าเขายังอยู่เลนขวา และผมเบี่ยงไปเลนซ้ายเนี่ยบางครั้งตอนนั้นเนี่ยผมอาจจะโดนรถชนไปแล้ว นะแต่ด้วยความที่ใจนิ่งครับรู้สึกว่าโอเคตายก็ตาย วินาทีนั้นคิดจริงๆนะครับว่าตายก็ตายครับเพราะว่าขี่ไม่เป็นไม่ได้ดูกระจกหลังด้วยตอนนั้นมันลนลานไปหมด เขาบีบแตรครับแต่ว่าผมก็ ขี่อย่างเงี้ยมี อยู่เลนขวา ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบว่า บางทีผมมานั่งคิดตอนนี้มันก็รู้สึกว่าเป็นโชคชะตาที่แบบว่าพระเจ้ายังอยากให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อ เนาะบางครั้งการออกนอกกรอบก็เป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่ามันก็ต้อง พึงระวังความปลอดภัยของเราด้วยเนาะ นั่นแหละครับเพราะสุดท้ายแล้วนะครับผู้ชายอย่างเราต้องการที่จะมีอิสรภาพทางความคิดถึงแม้ว่าคุณจะกลัวพ่อของคุณขนาดไหน ลองออกนอกกรอบดูสักครั้งครับและนี่คือบทเรียนที่3จากหนังสือ The Way of Superior Man ครับ Live as if your father were dead.